สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรพินสารบูรณ์ นักวิชาการพลังงาน ปฏิบัติการจากกระทรวงพลังงาน วันนี้เราเข้ามาชุมชนป่าเด็ง เป็นชุมชนเปลี่ยนความมืดเป็นความสว่างจากพลังงานทดแทน ชุมชนป่าเด็งตั้งอยู่ตำบลป่าเด็ง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ชุมชนป่าเด็งมีหมู่บ้านจำนวน สิบ หมู่ และมีอยู่จำนวน สี่ หมู่ที่ไม่สามารถใช้พลังงานไฟฟ้า เนื่องจากสายส่งพลังงานไฟฟ้ามาไม่ถึง และเป็นชุมชนที่อยู่หลังเขื่อนแก่งแก่งกระจานจำนวน สี่ หมู่ก็คือมีหมู่ หนึ่ง หมู่ แปด หมู่ เก้า และหมู่ สิบ วันนี้เราจะมาเข้ามาในชุมชนหมู่ สิบ เป็นบ้านของนายเดี่ยว แสงสะอาดค่ะ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ เจ็ด หมู่ สิบ ตำบลป่าเด็ง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีค่ะ สำหรับบ้านนายเดี่ยวแสงสะอาดที่เราเข้ามาในวันนี้มีพลังงานทดแทนที่เขาใช้มีอยู่สาม สามตัวนะคะ ตัวแรกก็คือโซลาร์โฮมค่ะ ซึ่งมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เพื่อใช้ใน ตัวที่สามที่จะพามาดูคือโซลาร์เซลล์สำหรับสูบน้ำแบบปั๊มชัก ใช้แรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์ กำลังไฟฟ้า สามร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะสำหรับโซลาร์เซลล์สูบน้ำอะค่ะ พี่เดี่ยวได้มายังไงคะ
ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาลัยราชภัฏ
เพชรบุรี
เพชรบุรี
พี่สูบน้ำมาทำอะไรบ้างคะพี่เดี่ยว
ครับอันดับแรกจะสูบเข้าไปใช้ในบ้านครับใช้ในครัวเรือนใช้ห้องน้ำใส่โอ่งเอาไว้ใช้ ที่สองก็คือจะเอาเข้าในในสวนในไร่เนี่ยรดน้ำห้าชั่วโมงครับ
อ๋อ แล้วต้องทุกวันไหม
ติดทุกวันครับเพราะว่าอากาศร้อนครับ
ได้ไหม ได้ถ่ายไหมที่ว่าถามพี่เดี่ยวไปเรื่อง
ลำดับต่อไปคือเตาแก๊สชีวมวลค่ะ
โอเคนะ
ครับ
แล้วประโยชน์ของมันที่พี่เดี่ยวใช้ค่ะ พี่เดี่ยวใช้ทำอะไรบ้างคะ
ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยตอนเช้าก็จะต้มน้ำติดไฟหุงข้าวแล้วก็จะทำกับข้าว
หลังจากนั้นก็คือไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงอีกเลย
ครับ ไม่ต้องเติมครับคือว่าเติม
แล้วอ่าไฟอ่ะมันแรงไหม พอพอใช้ไหมสำหรับไอ้สามอย่างของพี่เดี่ยวในวันหนึ่งเช้าวันหนึ่งเนี่ย
พอใช้ครับ ครับ พอครับ
ใช้ได้อย่างดี
อย่างน้อยต้มน้ำกับหุงข้าวถ้าว่าใส่ทานไปแค่เต็มงวดแรกนะ
อืม
เวลาจะทำกับข้าวจะใช้กระทะเราก็ใช้เอาสังข้าวโพดนี่แหละ
อืมอืม
มันก็จะประหยัดอยู่แล้วอะ
ค่ะ
กระทะมันมันดำอยู่แล้วไง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ใส่
แต่เชื้อเพลิงที่พี่เดี่ยวได้มาก็คืออยู่ในบ้านพี่เดี่ยวนี่แหละ
อยู่ในบ้านสังข้าวโพดนี่ก็ข้าวโพดที่เราปลูกแล้วก็ไก่กินแล้วก็สั่งมา
ค่ะที่สองคือบ่อหมักก๊าซชีวภาพขนาด แปด คิว โดยวัสดุที่ใช้ทำก็คือผลิตจากโพลีเอสเตอร์ค่ะ ค่ะสำหรับไอ้ แก๊สชีวภาพตัวนี้ค่ะพี่เดี่ยวใช้ทำอะไรบ้างในครัวเรือนของพี่เดี่ยวค่ะ
ขั้นแรกก็จะ ต่อเข้าหัวแก๊สเอาไว้สำหรับหุงต้มทำกับข้าวได้ทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วประโยชน์อีกอย่างก็จะต่อเข้ากองแล้วก็เอาเข้าเครื่องปั่นไฟ
อ๋อสำหรับใช้ไฟ
ใช้สำหรับใช้ไฟในในครัวเรือนครับ
จากการพึ่งพาพลังงานทดแทนของบ้านพี่เดี่ยว สามารถลดใช้พลังงานด้านแก๊สหุงต้ม สี่พันสองร้อย บาทต่อปี ค่าใช้ไฟฟ้า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อปี และค่าทดแทนพลังงานจากน้ำมันเบนซิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อปี รวมการประหยัดพลังงานของบ้านพี่เดี่ยวคือกว่า แปดหมื่น บาทต่อปี พลังงานทดแทน
พวกเรา กระทรวงพลังงาน